ครับเช้ามาก็มาเปิดลวดตรงนี้นะครับ ผมปล่อยควายมาจากบ้านนะครับ จากคอกนู้นนะครับ แล้วก็เขาก็จะเดิน เลาะมา ตรง มุมสวนเนี่ยครับ เพื่อจะเดินมา เนี่ยเดินมากินหญ้า มาลูกมาเร็ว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  ผมก็ขับรถมาครับ มารอเขาตรงเนี้ย มารอเพื่อจะพาเขาข้ามถนน นี่ครับขับรถเครื่องมา ไม่ต้องจูงนะครับ ไม่ต้องจูงรู้ภาษา พา ฝูงมาเลยครับเนี่ยยาย บางวันก็จะเป็นไข่มุกนะครับ บางวันก็จะเป็นยาย ดูพี่น้องดูพฤติกรรมของเขาครับ เขาจะ มากินหญ้าที่เขาเคยกินนะครับ นะวันนี้แปลก บัวทองนำทีมพี่น้องครับ บัวทองมาลูกมาแล้วแล้วแล้วกินหญ้าแล้ว มาแล้วแล้ว เดี๋ยวไปดูกันตอนเขาข้ามถนนครับ ก็ต้องมาดูเขาอะครับ เพราะว่าข้ามถนนมันอันตรายรถช่วงนี้รถเยอะครับช่วงเช้าๆหมายังจะโดนเหยียบเลยครับ ขับกันเร็วมากครับรถตรงนี้ กลัวว่าจะชนควายครับ แปลง19 ไร่ที่ผม ล้อมไว้ครับ เป็น หญ้าหนามากครับพี่น้อง หญ้าขึ้นงาม ควาย22 ตัวกับหญ้า19 ไร่ ผมว่า 2-3 เดือนสบายๆครับ2 เดือนนี่สบายมาก นี่ครับพี่น้องเขาข้ามกันมา เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับข้ามกันมาเป็นระเบียบเรียบร้อย ลูกเล็กลูกเล็ก <laughs> ไปละดีใจครับดีใจ เขามากินได้2 วันแล้วนะครับ มาได้2 วันแล้ว ซึ่งก็ มา ซึ่งก็ดีใจเขาดีใจได้กินหญ้างามๆนะครับ มาแล้วครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวแล้วลูกเร็วแล้วอย่าไล่กัน ไป นะ โน่นครับเขาดีใจ ปล่อยเสร็จก็ เอาลวดปิดประตูนี้ไว้ครับ ประตู ระหว่างเสาปูนเนี่ยครับ แล้ว ประมาณตอนนี้ก็จะ6:30นะครับ6:30ประมาณ9:30นะครับ9:30ผมก็จะมาเปิดประตูรั้ว รับเขากลับครับเขาก็จะเดินข้ามทางเดิม วิ่งกลับทางเดิม ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากครับถ้าเราฝึกเขาดีเนี่ยเขาจะรู้หน้าที่เขาเลย เช้ามานี่ไม่ต้องจูงนะครับไม่ต้องจูง เช้ามาก็เปิดปล่อยเชือกสะพาย ปล่อยเชือกสะพายเสร็จก็ ขับรถมาเปิดลวดตรงนี้ครับลวดตรงที่ผมกั้นเอาไว้ไม่ให้เขาเดินออกมาบนถนนเนี่ยครับ เขาก็จะไม่กล้าเดินนะเขาเห็นลวดก็จะไม่กล้าเดินแล้วควาย นี่พอ เข้ามาในนี้ก็เขามีความสุขมากครับไปไหนหญ้าเต็มหมดพี่น้องเห็นไหมครับ หญ้าเขียวเต็มหมด เขาตั้งใจกินแค่ชั่วโมงกว่าๆนี้ก็อิ่มแล้วนะพี่น้องครับอิ่มแบบ ขอโทษนะครับอิ่มแบบขี้ไหลก้นเลย <laughs> นะเขากินแบบขี้ไหลก้นเลยนะครับเช้าๆมาเนี่ยผม ปล่อยแล้วก็วันหนึ่งก็ให้กินแค่นี้ครับเย็นมาก็ไม่ได้ปล่อยออกมาแล้วเย็นมาก็ให้แทะเล็มอยู่แถวในสวนในบ้านนะครับ มาตอนเช้า2 ชั่วโมงกว่าๆครับตีว่า3 ชั่วโมงก็แล้วกัน นะตีว่า3 ชั่วโมงที่ผมปล่อยเขามากินหญ้าเนี่ย นะอย่างนี้ยังอยู่ได้สบายนะครับพี่น้องถ้ามีหญ้าแบบนี้ก็ประหยัดนะครับประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะมากพี่น้องครับประหยัดค่าใช้จ่ายไปเดือนหนึ่งเป็นหมื่นนะถ้ามีแปลงหญ้าแบบนี้ครับ นะก็ผมอนุรักษ์เอาไว้เลยนะครับหญ้าเนี่ย ไม่เผาไม่ตัดอะไรทั้งนั้นนะครับปล่อยให้มันขึ้น งามๆแล้วก็เอาควายมาลงครับแล้วเดี๋ยว พอหญ้าช้ำๆแล้วก็พอหญ้าช้ำๆเหี้ยนๆแล้วก็เก็บควายกลับเหมือนเดิมครับเพราะว่ามันยังมีแปลง นี้ครับแปลง30 ไร่เนี่ยอีกแปลงหนึ่งของพี่ชายครับ แปลงนี้ก็ ทำถ้าควายมากินแปลงนี้สักเดือนหนึ่งเนี่ยครับ หญ้าแปลงนี้จะยาวมากเลยนะครับหญ้าแปลงนี้จะยาว แล้วก็เอากลับมากินแปลงนี้ต่อสลับกันได้ครับ2แปลงนี้ แปลงละเดือนละเดือนนะหญ้าก็จะไม่ขาดนะควายก็จะสุขภาพดี ครับ เอามาอวดพี่น้องไว้ตอนนี้ก่อนครับ